เอา เป็นยังไง เอาบ่ได้อยู่แค่จักมื้อนี่ เป็นแนวนี้ บ่ได้ลงเวทีซะหรือ สวัสดีค่ะ คุณโซเฟีย สบายดีไหมคะ โอ้ย แก้ไขตรงไหนนี่ พลิก ปิดเสียง สกรีน เข้าสกรีนแล้วก็ออก แล้วทำไมไม่ออกให้ อ้าว ก็บ่เห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทำไมไม่กลับอ่ะ โอ้ย ขอบคุณเด้อจ้า บ่ได้ไปอัน อิหยังก็จ้ะ บ่ได้ไปชายแดนบ่จ้ะคุณโซเฟีย อันนี้ไปเฝ้าชายแดนตั้งแต่วันที่ 24 ละจ้ะ ไปเฝ้าชายแดน 24 จนนอนบ่หลับ ออกจั่งใดแล้วนี่ มาช่องว่างแล้วก็คือบ่ขึ้น อุ๊ย ข้อยบ่ได้ไลฟ์สีเขียวเด้อ ข้อยบ่ได้มักสีเขียว ไปทั้งคืนทั้งวัน ว่าซั่น ทางนี้ไปแต่ยามเว็นจ้ะ ยามคืนนอนบ่หลับคือกัน แต่ก็บ่ได้เบิ่งเนาะจ้ะ บ่ได้ติดตามยามกลางคืน ไปจนบ่ได้ตอบคอมเมนต์แล้วจ้ะ โอ้ย ได้ไข่ ได้เมลอนเนาะจ้ะ อาหารลดราคา เป็นอาหารทะเลใส่ผักขึ้นฉ่าย โอ๊ย บอกวิธีแก้แหน่จ้ะ เข้าหม่องสกรีนแล้วมันบ่ออกจากสีเขียว ไปได้สินค้าลดราคาเนาะจ้ะเป็นอาหารทะเลลดราคา50%เลยบ่มีรูปภาพซ้ำเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ บ่ได้ขึ้นจักมื้อเองนี่แหม เขาเจ้าคือเฮ็ดแนวนี้เนาะเจ้านาย ตอนแรกก็เป็นภาพดำๆหน้าดำๆซื่อๆว่าบ่มีอินเทอร์เน็ตว่าซั่น Wi-Fi เต็มอาญะอยู่ มีพิซซ่าเจ้านายแบบสำเร็จรูปเนาะจ้ะ กล่องหนึ่งมี2ชิ้น โอ้ยบอกวิธีนะจ้ะ คุณพลอยมันคือบ่ออก งมเศร้าได้บัดนี้งมเศร้า มันติดอะไรถึงไม่ออก มื้อนี้พ่อได้ไปข่าวอยู่จ้ะตื่นขึ้นมากะ คุยกับโทรศัพท์ทางบ้านเนาะจ้ะ เพราะว่าบ้านอยู่ก็บ่ไกลจากอำเภอนาจะหลวยกับอำเภออิหยังก็ น้ำยืนเนาะจ้ะน้ำยืน ก็บ่ไกลกัน ก็เลยถามข่าวทางบ้านถามข่าวผู้เฒ่าเนาะจ้ะ สวัสดีมีความสุขนะคะ เช่นกันค่ะ สบายดีจ้าทางบ้านก็สำบายดีกะผู้หูหนวกก็บ่ได้ยินเสียงเนาะจ้ะผู้หูดีก็ได้ยินเสียงระเบิดลงอยู่ ยายอยู่บ้านเลาหูบ่ดีแต่เลาก็ว่าบ่ได้ยิน ได้ยินอีหยังมีเสียงหยังดอกเลาว่า โอ้ยไก่เขาเอิ้นซื้อโครงไก่เนาะจ้ะมา โอ้ยเสียดายเนาะจ้ะบ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็นมันออกจากอันนี้บ่ได้ หลวงตาก็เลยตกเลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่เห็นภาพเพิ่นเห็นแต่ปก ก็สิขึ้นบ่โดนดอกจ้ะคุณพลอยขึ้นจัก10นาทีก็พอ น้องไอซ์สวัสดีนะคะเป็นกำลังใจให้ฟังไทยคือกันเด้อจ้ะผู้ใดอยู่ใกล้ชายแดนก็ดี ใจล้อมๆน้อมหลงคือกันเราจะไปเบิ่งข่าว อยากให้เพิ่นจบไวๆคือกัน ไปซื้อกับข้าวในรอบสัปดาห์มาจ้ะ ออกจากสกรีนบ่ได้ตอนแรกบ่ได้เข้าสกรีนหรอกจ้ะ เป็นผืนสีดำก็เลยเข้าสกรีนว่าแต่สิมีภาพงามๆให้ เป็นสีเขียว กลับมาบ่องช่องว่างเปล่า ก็บ่ออกให้กดแล้วก็บ่ออกให้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ ขอบคุณลมบนเด้อจ้ะ ถึงมาบ่นานหรอกจ้ะ เพราะว่าภาพเขาจะเป็นภาพสกรีนอันสีเขียว บ่มักสีเขียวเลยจ้ะ ถ้าเป็นสีฟ้าสีอื่นไคอยู่ แต่ถ้าต้นไม้อิหยังแบบว่าธรรมชาติสีเขียวก็มักอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นภาพจั่งซี้ขึ้นมาบ่ค่อยมักนะจ้ะ 100 ได้จักอย่างนี่ ได้กับข้าวบ่กี่อย่าง 100 เหรียญ รวมถึงน้ำองุ่นพ่อบ้านนั่นล่ะหวา น้ำองุ่นพ่อบ้านสามขวด แล้วก็น้ำส้มสองขวด ไปจอบอาหารลดราคาจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่พ้อเนาะจ้ะ พ้ออาหารทะเล แพ็คละ 250 กรัม สองสาม ได้มาสามแพ็ค ผู้เพิ่นไปก่อนเพิ่นก็ได้ก่อนเนาะ อยู่นี่ก็จอบอาหารลดราคาอยู่เด้จ้ะ แต่ก็ต้องกินให้ทันวันที่เบิดอายุเนาะจ้ะเนาะ ลดเต็มที่ได้จ้ะ 50% จะเบิดอายุมื้ออื่น 50% บ้านเฮานี่ ถ้าจะเบิดอายุมื้ออื่นเพิ่นลดถึง 75% 75% เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเคยเฮ็ดงานอยู่โลตัสเนาะจ้ะ อยู่แผนกอาหารสดเพิ่นนะ เห็นเพิ่นลดถึง 75% อยู่บ้านนี่เพิ่นลดเต็มที่ 50% บ่ฮู้ว่าบ้านเฮาเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่หรือยังเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดมาตั้งแต่ปีใดล่ะ ตั้งแต่ 46 แล้วเนาะ 46 หรือ 47 นี่ล่ะจ้ะ ก็โดน โดนจนลืม ยายไม่ได้ไปศูนย์อพยพ บ่จ้ะ คุณพลอย อันเพิ่นอยู่หมู่บ้านเพิ่นก็มีศูนย์อพยพเนาะจ้ะ เพิ่นก็มาอยู่หมู่บ้าน อยู่หมู่บ้านตำบลเนาะจ้ะเนาะ ผู้ที่อยู่ใกล้ในอำเภอ ที่อยู่อำเภอน่ะจ้ะ นาจะหลวยกับ เพิ่นว่าอยู่นาจะหลวยก็อันย้ายมาอยู่ตำบลที่แม่อยู่เนาะจ้ะ ที่ยายอยู่ เพิ่นมีศูนย์เนาะจ้ะ มาอยู่โรงเรียน แล้วก็มาอยู่นำวัด นำศาลากลางบ้านเนาะจ้ะ นำบ้านญาตินะจ้ะ ก็เลยบ่ได้ย้ายจ้ะ แต่ก็ได้ยินเสียง ผู้เพิ่นหูดีเพิ่นก็ได้ยินเสียงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลงเลยเด้อจ้ะ ถ้าไปเฝ้าพี่ๆทหารทั้งวันทั้งคืนนอนวันละชั่วโมง อุ้ยรักษาสุขภาพเด้อจ้ะคุณพลอย ไปหลายไปหลายบ่ดีต่อสุขภาพจ้ะ ขอบคุณค่ะ คุณพลอยคุณโซเฟีย แล้วก็น้องไอเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะบ๊ายบายจ้ะ ไปแล้วจ้ะสีเขียวบ่มัก ถ้ามักสีเขียวจะอยู่โดนกว่านี้